สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มา EP สองของหอยปังค่ะ โอจะมาให้เบิ่งว่าจากมื้อวันที่เจ็ดที่แต่เราลงคลิปไปอะค่ะ ว่าโอเพิ่งเลี้ยง แล้วก็เพิ่งเอาหอยใส่ใส่บ่อ มามื้อนี้ก็คือผ่านมายี่สิบมื้อแล้ว เพราะว่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ยี่สิบเจ็ดนี่โอล้างน้ำ ล้างล้างบ่อ ก็คือล้างดู๋อยู่เดะค่ะ เพราะว่ามันมีลูกยุงแล้วก็เศษอาหารที่เขากินลงไปมันแบบ เออ สิแบบเสียแหน่หรือหยังจั่งซี้นะ มันก็ขุ่น อันนี้สิให้เบิ่งนำค่ะ ว่าจากตอนแรกที่เราเห็นมันเป็นรูป รูปรัง รังหอยดีดีแม่นบ่คะ ตอนนี้มันก็แบบเป็นแยกแยกออกมาแล้ว เพราะมันสาม มัน หอยปังอะ มันแตกจากข้างล่างน่ะค่ะ แล้วก็อันนี้มีสิให้เบิ่งก็คือตัวแม่เพิ่นน่ะค่ะ จักมาเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ แบบหลายมื้อแล้ว ประมาณสี่มื้อแล้วค่ะ แต่ก็บ่เห็นวางไข่ แม่เพิ่นว่ามันสิจำศีลเพิ่นว่า อันนี้บ่แม่นจำศีลเนาะ จำศีลมันต้องแบบ เนาะ มันบ่แม่นจำศีล คิดว่ามันสิพยายามวางไข่หรือเปล่า อันนี้ก็บ่รู้เลย เลยพยายามแบบจอบเบิ่งเพิ่นดู๋ดู๋น่ะค่ะ ก็อยากรู้อยากเรียนรู้ไปคือกันเนาะค่ะ ค่ะ เอ่อ ของมื้อนี้น่ะบ่มีตัวไหนที่เพิ่นฟักออกมาใหม่เลย เอ่อ มื้อที่ฟักมื้อแรกเลยตัวแรกอะคือวันที่สิบเจ็ด อันนี้ก็คือเป็นไซส์สิบมื้อ ไซส์สิบมื้อเพิ่นสิอยู่ประมาณนี้ค่ะ เอ่อ นี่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 ก็คือใหญ่ขึ้นมาแหน่หน่อยหนึ่ง นี่นะคะ นี่คือไซส์สิบมื้อ สเกลมันบ่มีตัวเปรียบเทียบนะคะ ตัวที่คลอดใหม่ ตัวที่ฟักออกมาใหม่ แต่ว่าอยากให้เบิ่งว่า เอ่อ ของโอน่ะ มันก็แตกออกมาหลาย จากรังไข่ รังไข่ปังอะ สิบเอ็ดรังเนาะค่ะ แต่มันเป็นรังน้อยๆ ก็หลาย ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายอยู่ โอว่า แต่ก่อนน่ะ โอเลี้ยงด้วยใบตำลึงเนาะค่ะ แล้วมันต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย เพราะว่ามันเน่าเร็ว แหนกุหลาบน่ะ มันก็โดนอยู่ แต่ว่ามันเหี่ยวแหมค่ะ อยู่นี่มันเหี่ยวคือเขากัดรากมัน เขากินราก กินแบบก้านใบจั่งซี้ค่ะ ตรงโคนใบ โคนมันจั่งซี้นี่นี่แบบจั่งซี้นะคะ เขากินไปแล้วก็ขอบขอบรอยมันน่ะ มันก็เลยทำให้เหี่ยวน่ะโอว่า ถ้าเป็นตัวใหญ่น่ะ เขาจะกัดกินใบแบบขอบขอบขอบจั่งซี้ ตัวน้อยมันก็ค่อยค่อยกัดไปซอยกันรุมนะคะ คือโอเห็นสังเกตจากที่โอเอากล้วยให้เพิ่นกินน่ะ นั่นแหละเพิ่นมาซอยกันรุม แต่บ่ให้หลายเพราะว่าน้ำมันเน่า ยุงมันหลายนำค่ะ อันนี้มันอยู่ในครัว โอเอาไว้อยู่ในครัว แล้วก็ยุงมันหลาย มีเด็กน้อยก็ต้องเปลี่ยนดู๋ ให้ศึกษาก่อน ถ้าแม่นศึกษาแล้ว เห็นพฤติกรรมเขาแล้ว เลี้ยงเป็น จั่งสิซื้อมาเลี้ยงอีก แต่ที่จริงนะคะ บางคนเขาก็บ่ต้องมาคิดหยังมากเลย ก็เลี้ยงไป ลงทีละหลายเลย เรียนรู้ไปกับมันเลยจั่งซี้ ก็คือบ่ต้องมาเสียเวลา อันนี้ของโอเสียเวลาอยู่ แต่โออยาก อยากรู้นะคะ ว่ามันเป็นจั่งใด นั่นแหละ เบิ่งเพิ่น อ้าว หยุด หยุดทำงานแล้วบ่ นี่มาฟัง ฟังแต่เราเว้าเฉย เพิ่นว่า ว่าหั้นก็เห็นอ้าปากอยู่ นี่ปากเพิ่น นี่ค่ะ นี่แหละ ประมาณนี้ หมุนอยู่คือหยังนี่ จักหมุนหาหยังเพิ่น คันคนอื่นเขาเลี้ยงหลายเขาก็บ่ได้มาจอบคือโอเดะ เนาะ มาฮอดมื้ออื่นใหม่มา สองมื้อสามมื้อเขาซื้อมาเขาก็เห็นไข่แล้วก็มี ของโอ โอ้ย ยี่สิบมื้อล่ะบ่ทันเห็นไข่อยู่ ไข่แรกของเพิ่นก็บ่ทันมี จักท้องบ่ท้องเนาะค่ะ แต่ให้พ่อเบิ่งน่ะ พ่อว่าเพิ่นท้อง เพราะว่าตัวตรงพุงเพิ่นน่ะ มันปุงปุงเพิ่นว่า ก็เบิ่งไป ทฤษฎีตาโอนี่สิใช้ได้บ่ คือมื้อนี้ก็ใช้บ่ได้แล้วเรื่องหนึ่งคือได้หอย ได้ เอ่อ แหนกุหลาบที่มันมีหอย หอยคันมาเนาะค่ะ แล้วก็ให้เพิ่นเบิ่งว่ามันคือหอยอิหยัง เพิ่นก็ว่ามันบ่แม่นหอยคันดอก หอยคันมันคือหอยจูบติเพิ่นว่า ก็เชื่อเพิ่น เชื่อนี่ก็ในใจก็ตะหงิดตะหงิดอยู่ ก็เลยบอกเพิ่นล้างแล้ว เคลียร์ออกแล้ว ก็ให้เพิ่นเอาไปปล่อย แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่ทันปล่อย เพราะว่าให้เพิ่นไปตอนสองทุ่ม ถ้าโชคดีก็คือบ่ปล่อย เพราะว่ามันมีหอยคัน เห็นแล้ว ไปเปิดเบิ่ง มันมีอยู่สามประเภท แต่อยู่นี่เจอหนึ่งประเภท คล้ายๆหอยโข่งใหญ่ๆอะค่ะ ตัวแต่ตัวมันน้อยๆ แต่มันคล้ายๆหอยโข่งที่มันติดมานำ ค่ะ บ๊ายบาย เอาส่ำนี้เนาะจ้า